สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับไร้สังกัดดังซึ้งครับ มาดูบรรยากาศหลังสงกรานต์กันบ้างครับ ที่ ร้านเมืองตะลุงผักสดนะครับ หลังสงกรานต์นะก็จะดูหงอยเหงาเงียบเหงานะครับ ไม่เหมือนช่วงสงกรานต์นะจะดู อึกกระทึกนะครับ จะดูคึกคัก แต่ในช่วงหลังสงกรานต์ก็ประมาณนี้ครับ ในช่วงบ่ายๆบ่ายสามฮะประมาณบ่ายสามได้แหละนะครับ ช่วงนี้ บรรยากาศที่ร้านเมืองตะลุงผักสด ก็ดูเงียบเหงานะครับ แต่ตอนช่วงเช้าๆนะครับ น่าจะคนน่าจะเยอะนะแต่ช่วงนี้ก็จะเงียบเหงาเป็นปกตินะครับ เรื่อยๆครับผม นะครับไป ขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็บรรยากาศที่ ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ ที่ร้านเมืองตะลุงผักสดนะทีมงานเราก็ อยู่นะครับ บริการ 24 ชั่วโมงนะครับ มันน่ามันอันเดียวกันเนี่ยนี่ แต่ว่าเป็นกิโลแค่นั้นเอง ครับ เปลี่ยนก็ได้แล้วจะเลตัวนั้นให้ เปิดดูวะมันก็ยังสวยอยู่ ครับ ได้อยู่ ทำเองเลยผมเดี๋ยวจ้าง อ้าว นี่เรียนใหญ่นี่ตัวไหน ร้านนี้ไม่มีหรอ อ๋อ เองก็ปั๊มตราชาวนาลงอ่ะ ขายไปเลยพี่20 บาทขายไป ไว้เนี่ยครับ ทำอันนี้ก่อน ครับเอาอันนี้ออกแล้วฮาตุกเอาให้มันลมมันเข้าหน่อยอันนั้นมันอับร้อน ไม่งั้นก็ลวกไว้เลย ครับ ลวกไว้แล้วแช่ตู้ไว้ นี่ครับ สภาพบรรยากาศที่ ร้านเมืองตะลุงผักสดในวันนี้ครับ วันนี้วันที่10อะไรแล้วพี่19วันนี้19 เมษายนนะครับ หลังสงกรานต์มานี้ก็ ทุกคนก็บ่นกันระนาวเหมือนกัน ในช่วงเมษาก็บ่นเหมือนกัน <laughs> ช่วงสงกรานต์ก็บ่นเหมือนกัน นะครับ คนเราก็ประมาณนี้ครับ ขายดีก็บ่นขายไม่ดีก็บ่นนี่เลยครับ บรรยากาศนะครับที่ ร้านเมืองตะลุงผักสดนะครับ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ ในช่วงเย็นๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้ผักสวยๆนะครับ ก็ลองแวะเข้ามาดูได้ครับ ที่มะนาวหมดครับ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ เอามาเลยครับ
พี่ อันนาย เอาแครอทมาเติมด้วยลูก 60 บาท
อะไรเพิ่มไหมครับ ดองเค็ม ดองเปรี้ยว ดองหวาน ดองเค็มไม่มี เอาดองเปรี้ยวหนึ่งปี๊บเหรอ ปี๊บหนึ่ง ดองเปรี้ยวหนึ่งปี๊บ
4 โล 101 แล้วทำไมไม่เอาเป็นลังอ่ะ 200 อีก ได้ตั้ง 10 โล
ขายไม่หมด
ขายไปหมด
บ้านหมด ถ้างานจบได้หลายวันอยู่
นี่ครับ ช่วงนี้บรรยากาศก็ดูเงียบเหงานะ เพราะว่าจะมาเป็นช่วงๆอ่ะนะครับ ก็จะว่าไงนะ เขามาเป็นช่วงๆ ช่วงนี้ก็น่าจะแดดร้อนด้วยครับ แดดร้อนเปรี้ยงเลยนะ ตอนนี้ก็เหลือแต่
อุ้ย อาราบาว
โอ้ยอยู่
เห็นไอ้คลิปเนาะ ไอ้ผัว เขียนว่าผัวโหดเนาะ ไม่กล้าประปนเนาะ ไล่ฟันเลย แล้วลูกตัวเล็กก็
นายตัดก่อนนะ ตัดหรือยัง ตัดหรือยัง ตัดออก ใช่ ตัดออกเป็นซีก ตัดก่อน โน้ ปิดประตูก่อน ตัดเสร็จค่อยเปิดใส่ นี่ครับ
มีข่าวจะประชาสัมพันธ์ เบียร์ลังนี้นะ ถ้าไม่เนี่ย รอบดึกเขาจะจัดการให้นะ
ไม่ จะเอาไปอย่างนี้แหละ
โอ้ ลุงชัยเอาไปขวดหนึ่งเมื่อคืน
บอก
ให้ไปขวดเดียว ชนฮะ ชนฮะ มีน้ำรองคอไหม เป็นอะไรมือด้วยนี่ ตอนโอยสี่ไว้ มีน้ำรองคอไหม แสดงพวกเมื่อคืนนี่มันพากันจัดการในรังหนึ่งเนี่ย
จัดการแล้ว
จริงเหรอ เอาเปลี่ยน กระเทียม กระเทียมปอก เดี๋ยวเพิ่มเงินให้
นี่ทำบินให้ลุงชัยทำบินให้หน่อย ลุงชัยทำบินงานให้หน่อยครับ ทำบินตามเลยพี่ อันนั้นโลหนึ่ง75 บาทอันนี้กี่บาทก็เขาก็เพิ่มเงิน
ไม่จะถามว่าต้องเก็บเงินไหม
ลงสมุดอยู่ไหนเก้ นี่ครับพอมีลูกค้าเข้ามา
ลุงชัยก็ไปงานสิ สมุดซื้อมาใหม่เยอะแยะ ซื้อมาแล้ว เมื่อเช้ามันไม่มี
ได้ซื้อเมจิมาบ้างไหม โอ้ยเมจิเยอะอยู่
ใหม่อยู่ก็เห็นพี่เก๋
ประมาณนี้ครับการทำงานนะครับที่ร้าน นะครับก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์นะครับ ที่ร้านนี้ก็ขาย 24 ชั่วโมงนะครับลูกค้านะอยากจะได้ผักสวยๆหรือว่ามีงานมีการลองแวะเข้ามาดูได้ครับนะครับที่ร้านเมืองตะลุงผักสดในช่วงเย็นๆจะลงผักใหม่ทุกวันนะครับ ลงผักใหม่ๆทุกวันแล้วคือตรงนี้เป็นการขายย่อยแล้วก็ขาย 24 ชั่วโมงสามารถเข้ามาซื้อได้ทุกเวลาครับไม่ว่าจะกลางวันและกลางคืนนะครับร้านเมืองตะลุงผักสดนะครับ ขายอยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะแถวแถวหอนาฬิกาครับตรงข้ามร้านเกษตรพันธ์นะครับเข้ามาดูได้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับเข้ามาดูราคากันก่อนก็ได้นะครับผมนะฮะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามานะครับ อันนี้ยังเถิบอันนี้ให้พี่เขาทางโน้น วางเลยครับวางโต๊ะเลย นี่ครับลูกค้าก็เริ่มเข้ามาครับเมื่อกี้อาจจะไม่มีลูกค้าเลย นะครับจะเงียบนะตอนนี้ลูกค้ากำลังเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับร้านเราจะเรื่อยๆประมาณนี้ไม่ขาดสายเท่าไหร่นะครับก็จะมีว่างเป็น ไม่ถึง30นาทีก็เริ่มเข้ามา แต่ช่วงเย็นๆนะครับของใหม่ๆผักใหม่ๆก็ลงด้านล่างคือด้านล่างลงทุกวันเหมือนกันครับ ขาย24ชั่วโมงนะครับร้านเมืองตะลุงผักสดนะครับผม ขายอยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ เรามีพนักงานนะครับบริการหลายคนหลายท่านนะครับแต่ส่วนมากแล้วก็คืออยากจะให้ลูกค้าหยิบเอาเองนะครับ จะได้ถูกใจนะครับผม
เอ๊
เอ้ยไม่มีคนแกล้งเลยแกล้งกันเอง
คิดถึงหนูใช่ไหม
เฮ้ยอะไร เจ๊เขาทำก็ทำแบบนี้เขาก็ถ่ายรูปของกินไปให้หนูดูเลยนะหนูบอกว่าเอามากินพรุ่งนี้ด้วย
พี่จะให้หนูอบยังไง
กริบ
พี่จะให้หนูเอามาอบยังไงหนูอบกินเอง
บอกมาเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทางร้านเมืองตะลุงผักสดไว้ด้วยนะครับ ใครอยากได้ผักก็ลองแวะเข้ามาดูที่ร้านนี้นะครับ บ๊ายบายครับ
มันเอาไปอบมัน